อยากขับ Cayenne ให้สุดก็มาสะดุดรถที่ AEY Auto Import สิคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอพาทุกท่านนะคะมาพบกับเจ้า New Cayenne 2024 Facelift นะคะที่ออปชั่นแน่นๆทะลักทะลวง และราคาพิเศษนะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าใครที่กำลังมองหาอยู่อย่าพลาด ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับตัว Cayenne Coupe ของเรานะคะ เป็นรถที่ประกอบนะคะ จากทวีปยุโรปมาทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะงานเนี้ยบงานละเอียดนะคะ วัสดุภายในนะคะ หรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ก็มาจากนอกทั้งคัน ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันมานานอยู่แล้วนะคะสำหรับพอร์ชที่ประกอบจากยุโรปและข้อสำคัญนะคะ รถที่เราจะมานำเสนอครั้งนี้ จัดรายการราคาพิเศษออปชั่นดีออปชั่นแต่ละคันนะคะ ถ้า config แล้วมูลค่าเป็นล้านค่ะทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะพาชมกันมาเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าถ้าท่านใดสนใจอยากได้ Cayenne Coupe อยู่นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ารีบด่วน เพราะเหลือจัดรายการพิเศษเพียงแค่ 4 คันเท่านั้นนะคะ 4 คันสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยค่ะสำหรับราคาพิเศษนี้นะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะมาชมก่อนเลยนะคะอ่ะนี่นะคะสำหรับคันนี้ เป็น Cayenne Coupe สี Crayon และคันนี้นะคะเป็น Cayenne Coupe นะคะ สีเทาพิเศษนะคะ ต้องพูดก่อนนะคะว่าแล้วเป็นรุ่นพิเศษนั่นคือรุ่น Lightweight นะคะ เดี๋ยวเราพาชมกันค่ะทุกท่านนะคะว่าแต่ละคันเนี่ยออปชั่นมีอะไร แล้วราคาพิเศษที่เอ๋บอกเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วที่พูดไปว่ามี 4 คันเท่านั้นที่จัดรายการราคาพิเศษ ถ้าหมดแล้ว หมดเลยค่ะ ราคานี้ไม่มีแล้วนะคะ ถ้าหมดแล้วสั่งใหม่ ราคาทะลุไปอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านขึ้นลงนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าราคาเริ่มต้นที่ 7,590,000 บาทกับออปชั่นที่แต่ละคันใส่ยัดลงไปเป็นล้านค่ะทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นั่นคือ Cayenne Coupe สี Crayon อ่ะก่อนอื่น Cayenne Coupe นะ จะมาด้วยเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ twin turbo hybrid นะคะ 170 แรงม้านะคะ เป็นรุ่น E Hybrid ค่ะทุกท่านแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ชาร์จไฟเร็วขึ้นด้วยแล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะคะ ได้อยู่ที่ 80 กว่ากิโลเลยค่ะนะคะ ก็จะวิ่งได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคันนี้นะคะ เฉพาะแค่สีอย่างเดียว สีเคยอนดูใกล้ๆ เป็นสีพิเศษนะคะ เฉพาะแค่สีอย่างเดียวเพิ่มนะคะ ถ้า config เพิ่มอยู่ประมาณ 240,000นะคะ แล้วก็จะมาด้วยชุดแต่งนะคะ จะเป็นชุดแต่งนะคะ Sport Design Package นะคะ เฉพาะชุดแต่ง Sport Design Package เนี่ยก็ 300,000 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีแม็กนะคะสำหรับสีเคยอนเราให้ดูทีละคันนะ นะคะจะเป็นแม็กขอบ 22 นะคะ เฉพาะค่าแม็กอย่างเดียวก็อยู่ประมาณ 230,000นะคะ เฉพาะแม็กเป็นขอบ 22 นี่คือออปชั่นพิเศษนะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งนะคะ เป็น Black High Gloss นะคะ Black High Gloss ก็จะมีเป็นโลโก้ดำนะคะกระจกหูข้างนะคะดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสีดำมือจับสีดำนะนี่เลยค่ะนะคะสปอยเลอร์สีดำนะคะ แล้วสปอยเลอร์ท้ายสีดำนะคะ ข้างล่างนะคะปลายท่อนะคะ สีเทานะคะ เฉพาะชุดแต่งตัว Black High Gloss เนี่ยที่พูดไปเมื่อครู่นี้ รวมกันแล้วตกอยู่ประมาณนะคะ เกือบ 400,000 บาทนะคะ นี่คือตัวออปชั่นของเขานะคะที่มีเพิ่มขึ้น แล้วไม่ได้มีแค่นี้ภายในอีกค่ะภายในก็ออปชั่นแบบยัดมันแน่นๆ สดๆ เลยค่ะ ตามมาชมเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครมาทักทาย ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วขับรถกลับบ้านแล้วหรือยังจ๊ะ คันนี้สีเคยอนนะคะ ภายในเบาะดำแดงนะคะ พูดเลยนะคะว่ารถที่ประกอบจากยุโรปมานะคะ เข้าไปนั่งข้างในเนี่ยกลิ่นเนี่ยคือมันได้กลิ่นจากแบบว่ากลิ่นหอมของหนังจริงๆอ่ะเอาต้องพูดก่อนนะว่าถ้าใครไปดูรถที่ผลิตจากที่อื่นมา แล้วขึ้นมานั่งที่นี่ มีลูกค้าบอกหลายคนแล้วนะคะ เฉพาะกลิ่นเนี่ยมันก็ต่างกันแล้วนะคะ ขึ้นมานี่ feel คือขึ้นมารู้เลยว่า มันเป็นรถที่แบบประกอบนอกมาแบบทั้งคันอะประกอบมาจากทวีปยุโรปอะนะเอาละค่ะแล้วนี่ก็คือเครื่องเสียงนะคะ นี่เฉพาะแค่ตรงนี้นะ เครื่องเสียง Burmester นี่ก็ 300,000 กว่าแล้วนะ ขับแบบสุดจริงๆนะคะ โลโก้นะคะ ตัวข้างนี้นะคะ บางอันเอกจำราคาไม่ได้เนาะแล้วก็scuff plate ค่ะ อีก 200,000 กว่า แล้วก็เบาะค่ะเป็น 18 เว เฉพาะเบาะ 18 เวนี่ก็ประมาณเกือบ 90,000 แล้วนะคะ โลโก้นะคะ นอกจากมีที่ฝั่งหัวหมอนแล้วนะคะ ยังมีโลโก้ที่เท้าแขนนะคะ โลโก้ตัวนี้ก็จะเพิ่มเงินอีกประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ ทุกท่าน แล้วข้อสำคัญค่ะ ตัวนี้ของเรา มีตัว Exhaust Mode นั่นคือตัวปรับเสียงท่อนะ Exhaust Mode จำได้ไหมราคาเท่าไหร่ 80,000 กว่าฮะ 200,000 นะคะ Exhaust Mode คือตัวปรับท่อนะคะ เป็นเงินเพิ่มอยู่ประมาณ 200,000 บาท เห็นไหมล่ะคะ ลองไปรวมมูลค่าสิคะล้านกว่าแล้วนะคะ ได้แบบออปชั่นสุดๆบอกแล้วค่ะว่า อยากขับรถ Cayenne Coupe ให้สุดมาสะดุดรถที่ AEY Auto นะคะ Cayenne สีเคยอนเหลือเพียงแค่คันเดียวคันสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เอาละค่ะ ลองดูเลยนะ แล้วก็จะมีคาร์บอนเนาะนี่ค่ะ ชุดแต่งคาร์บอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งคาร์บอนแพ็คนะคะ ชุดแต่งคาร์บอนแพ็คนี่เพิ่มอยู่ประมาณ 80,000 นะคะ นี่ค่ะก็คือจะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ค่ะ ก็จะเพิ่มอยู่ประมาณ 80,000 กว่าบาทแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าออปชั่นแน่นๆนะ แล้วก็มี Exhaust Mode ด้วยค่ะ ทุกท่านสนใจยังไงรีบทักมาสำหรับคันนี้ขายแล้วนะ เตรียมตัวที่จะไปส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ที่บุรีรัมย์นะคะ บุรีรัมย์ก็คือจะเป็นวันที่ 3 นะคะ รถเตรียมที่จะขึ้นสไลด์แล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาแล้วเรายังมีอยู่ที่ท่าเรืออีก 1 คันนะคะ และคันนี้ค่ะก็จะเป็นรุ่น Lightweight นะคะ ตัวสีนี้ มี 2 คันออปชันนี้ แล้วมีอีก 1 คันที่เพิ่งมาถึงนะคะ นั่นก็คือสีเทาเขียวนะคะ เทาเขียวนะคะจำศัพท์ไม่ได้ว่ามันเรียกชื่อสีว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าสำหรับคันนี้สีนี้นะคะ มีส่งมอบได้ 2 คันนะ คันเคยอนจัดรายการราคาพิเศษสำหรับออปชันนี้นะคันเคยอนนะคะออปชันแบบล้านกว่าบาทเลยเนี่ยนะคะ สีพิเศษด้วย 7,590,000 บาท คันสุดท้ายนะคะ เหลือให้ขายได้อีกเพียงแค่คันเดียว และคันนี้นะคะเป็นรุ่น Lightweight ซึ่ง Lightweight เป็นยังไง Lightweight ถือว่าเป็นที่สุดแห่ง Cayenne Coupe นั่นคือมีน้ำหนักเบานะคะกว่า Cayenne รุ่นปกติอยู่ประมาณ 30 กิโลนะคะ แล้วปกติแล้วตัวรุ่น Lightweight นะคะจะเป็นตัวที่ใส่ออปชั่นแพ็คมานะคะ ซึ่งจะแพงกว่ารุ่นปกติอยู่ประมาณ 1 ล้านนะคะ ทุกท่านเอาละค่ะนี่คือ Cayenne นะอีกรุ่น Lightweight นะคะ สีเทาค่ะชมใกล้ๆได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ เป็นสี Arctic Grey เนาะ เฉพาะค่าสีอย่างเดียวเนี่ย เพิ่มขึ้นอยู่เฉพาะค่าสีเพิ่ม 240,000นะสี Arctic Grey คือสีพิเศษนะคะ แล้วเป็นรุ่น Lightweight ด้วยนะคะ ซึ่งออปชันเนี่ยตัว Lightweight แพงกว่าประมาณ1 ล้านนะ แล้วก็จะมีตัวสปอร์ตนะคะ เป็นตัว Sport Package Design Sport Design Package ค่ะ <laughs> ชุดแต่งนะคะอีก 240,000นะคะ เฉพาะชุดแต่งนะคะ แล้วก็จะมีแม็กค่ะ เป็นแม็กนะคะ ลาย GT Sport นะคะ ขอบ 22 นะคะ นี่เฉพาะแม็กก็อีก 200,000 203,000อ่ะ203,000 204,000 ประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับค่าเงินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชุดแต่งนะคะ Black High Gloss เช่นกัน สำหรับรุ่น Lightweight หลังคาจะเป็นคาร์บอน นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยให้น้ำหนักเบา และนอกจากน้ำหนักเบาแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการออกตัวรถนะคะ เวลารถที่จะขับขี่นะคะ ออกตัวอัตราเร่งจะดีกว่ารุ่นปกติค่ะ แล้วภายในนะคะสำหรับตัว Lightweight จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเบาะหนังผสมผ้านะคะ สไตล์ออก modern modern หน่อยนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะ 18 way ด้วย ซึ่งเบาะ 18 way บอกไปแล้วค่ะว่า เพิ่มเงินอยู่ประมาณ 80,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็จะมีตัว โลโก้ฝังหัวหมอนนะคะ แล้วก็โลโก้ที่มือพักนะคะ ตัวนี้เฉพาะโลโก้แต่ละจุดก็เพิ่มเงินอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะคะ แล้วก็มี carbon pack ค่ะ ชุดแต่ง carbon pack นะคะ ชุดแต่ง carbon pack นี่ก็ประมาณ 80,000 กว่านะคะ คันนี้เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Bose ค่ะ แล้วก็scuff plate มีไฟนะคะ scuff plate มีไฟเนี่ยก็จะเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 20,000 กว่า แล้วข้อสำคัญนะคะก็จะมีเป็นตัว Exhaust Mode อีกเช่นกันนะคะสำหรับตัว Exhaust Mode นะคะ ก็เพิ่มเงินอยู่ประมาณ 200,000 บาทเลยค่ะ บอกแล้วค่ะว่าอยากขับให้สุดก็มาหาเราสิคะ เอาละค่ะ มาดูข้างหลังกันจ้า นี่นะคะ นี่นะคะ สวย ๆ เลยนะคะสำหรับตัว Lightweight นะคะ มีให้เลือก 3 คันนะคะ สี Arctic Grey คือสีนี้นะคะ 2 คันนะคะ แล้วก็จะมีสีเทาเขียวเพิ่งมาถึงใหม่นะคะ อีก 1 คันเป็น Lightweight เช่นกันนะคะ ประตูดูดค่ะ นี่ดูดอย่างนี้เลย ดูดดัง จวบเลยนะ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  Exhaust Mode ก็มีนะคะทุกท่านเอาละค่ะนี่ก็คือตัวชุดแต่งนะคะที่ สปอยเลอร์หลังสีดำนี่ก็คือคิดเงินเพิ่มนะคะ ไอตัว Black High Gloss นะคะ ก็คือจะมีพวกนี้นะคะ โลโก้นะคะเป็นสีดำนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตัวหูจับสีดำ โครเมียมสีดำหมดเฉพาะ black high gloss นี่ทั้งชุดเลยก็อยู่ประมาณ 300,000 กว่าเนาะราคาปลายท่อค่ะรมเทาค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะว่าราคาพิเศษจริงๆนะคะสำหรับ Cayenne Coupe นะคะ เราจัดรายการนะคะ ถ้าหมด 4 คันนี้แล้ว ราคาจะเป็นยังไงต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าหมด 4 คันนี้แล้วนะคะ เราจะไม่เอาเข้ามาแล้ว ถ้าหมด 4 คันนี้แล้ว ลูกค้าต้องสั่งออเดอร์ นะคะ สั่งออเดอร์แล้วก็จะเป็นราคาขายนะปัจจุบันนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าถ้าวันนั้นที่สั่งออเดอร์นะคะ ราคาคาดว่านะคะออปชั่นแบบนี้นะคะออปชั่นแบบนี้คาดว่าต้องมีประมาณ 9 ล้านขึ้นลงนะคะสำหรับ Cayenne รุ่น Lightweight นะคะ ราคาพิเศษ 7,990,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 3 คันนะคะ ทุกท่านนะคะ สนใจทักมาค่ะ เบอร์โทรนะคะ ฝากให้เลยค่ะ 02 นะคะ 587 4666 086 668 1999 add ไลน์ @AEY Auto นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่น้องชาวบุรีรัมย์เตรียมตัวพบกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถ Cayenne คันนี้ไปส่งให้ลูกค้าที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเอกก็จะเดินทางไปด้วยนะคะ แฟนคลับเจอกันที่ไหนทักทายค่ะ Go to บุรีรัมย์เร็วๆนี้เจอกันนะคะ เอาละค่ะก่อนจบกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมรถบนโชว์รูมก่อนเนาะตรงอาคาร 2 นะคะ วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ใครมาทักทายไหนตอบแฟนคลับหน่อยสิใครมาบ้างเพื่อนๆชาว TikTok สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไหนใครมาคะใครมาทักทายนะคะ คุณคงคาสวัสดีค่ะ คุณมอสสวัสดีค่ะ คุณยุพินสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครมาทักทายเพื่อนๆชาว TikTok สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้ดูเลยค่ะว่าใครมาบ้าง คุณวันเดอร์สวัสดีค่ะ คุณอรินดาสวัสดีค่ะ คุณริตาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ bye bye เจอกันทริปหน้านะจ๊ะ